และคลิปนี้นะคะเนยเนี่ยจะพามาดูโซฟา พ็อกเก็ตสปริง 4 รุ่นนะคะ มีรุ่นไหนบ้าง เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ คือรุ่นนี้ รุ่นนี้นะคะมีชื่อว่ารุ่นมาฟฟินนะคะ ขนาดเนี่ยกว้างถึง2เมตร25 เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกเลยคือนี่มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ และโซฟาปรับนอนเนี่ยก็ต้องมีนี่ค่ะ การดึงนอนดึงรางนี่ เป็นโซฟาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่พอ มีสกรูเก็บของให้ด้วย นี่เห็นไหมคะสกรูกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ และตรงพนักพิงของรุ่นนี้นะคะ ยังสามารถปรับเอนได้ถึง 3 ระดับเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ได้มาในราคาเพียง 14,790 บาทเท่านั้นนะคะ และรุ่นที่2ค่ะคือรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยมีชื่อว่ารุ่น B250 นะคะ ขนาดคือตามชื่อเลยคือขนาดเนี่ย2เมตร50นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับนอนได้นะคะ ปรับแยกได้ 1 ตัวแล้วก็ปรับคู่ได้อีก 1 ตัวนะคะ มีช่องวางแก้วให้ 2 ช่องทั้ง 2 ฝั่งเลยนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ เป็นสกรูเก็บของนะคะ ให้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ อีก 1 ตัว และตัวนี้นะคะก็ยังสามารถปรับนอนได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเนยปรับให้ดู อ่ะปรับออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นโซฟาตัวใหญ่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ และรุ่นนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 15,990 บาทเท่านั้นค่ะ และรุ่นที่3นะคะคือรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่าคลาวนะคะ ขนาดเนี่ยกว้างถึง2เมตร30เลยนะคะฟังก์ชันแรกนะคะ สามารถปรับนอนได้แบบแยกเบาะนะคะ นี่แล้วก็ปรับนอนแบบคู่ได้ด้วยนะคะ และ signature ของตัวนี้นะคะ สามารถดึง bed แบบแยกเบาะได้นะคะ นี่ จากโซฟาตัว I นะคะ สามารถเป็นโซฟาตัว L ได้เลยนะคะ ไม่พอเนี่ยยังสามารถดึง bed ฝั่งนี้ได้ด้วยนะคะ กลายเป็นโซฟากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่หมดตัวนี้นะคะ สามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ มีช่องเก็บของให้เนาะลึกๆเลย แล้วก็มีแผ่นไม้วางของให้นะคะ อีกหนึ่งแผ่นตัวนี้เนาะและยังมีที่วางแก้วอีกหนึ่งช่องนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยเนาะทั้งหมดนี้เนี่ยราคานะคะ เพียงแค่ 18,990 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากเลยตัวนี้สำหรับรุ่นสุดท้ายนะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าขายดีตลอดกาลนะคะสำหรับรุ่นเบลล่า290 นะคะ ขนาดเนี่ยก็คือตามชื่อเลยขนาดเนี่ยกว้างถึง2เมตร90 เลยนะคะ ตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้าง เริ่มจากตัวแรกเลย สามารถดึงนอนได้นะคะ เดี๋ยวเนยดึงให้ดูเนาะ นะคะ พอดึงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นโซฟาใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่หมด ยังมีนี่ด้วยนะคะ มีสกรูเก็บของให้อีกหนึ่งช่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ และที่วางแขนของรุ่นนี้นะคะ ก็ยังมีนี่เลยค่ะ ช่องเก็บของให้นะคะ1ช่องเนาะแล้วก็มีช่องวางแก้วอีก1ช่องทั้งสองฝั่งเลยนะคะ และพนักพิงของรุ่นนี้นะคะ ยังสามารถปรับนอนได้แบบ1ที่นั่ง แล้วก็ยังสามารถปรับทั้งหมดพร้อมกันได้อีกด้วยนะคะ และรุ่นนี้นะคะ ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้เนี่ยราคาเนี่ยเพียงแค่ 23,790 บาทเท่านั้น และเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโซฟา พ็อกเก็ตสปริง 4 รุ่นที่เนยพาไปดูนะคะ นอกจาก4รุ่นนี้แล้วเนี่ย Goodhome Furniture ของเรานะคะ ยังมีโซฟา พ็อกเก็ตสปริง อีกหลายรุ่นเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถมาดูของจริงกันได้ที่ Goodhome Furniture เลยนะคะ บอกเลยว่าของจริงเนี่ยสวยกว่าในรูปแน่นอนค่ะ